ก็เป็นการสรงน้ำครูบาอาจารย์ 1 ปีเรามีหนึ่งครั้ง ก็เขาเรียกวิชาชาตรี อาบน้ำให้ครูบาอาจารย์โดยใช้แปรงทองเหลืองถูที่ตัวเรา
จะดี จะอยู่
คืออะไรอะ
อันนี้แปรงลวดครับ ลวดทองแดงเอาไว้ขัดอาจารย์
ก็มา ลูกศิษย์ลูกหา ครับ เดินทางกันมามากมาย
ถึง ง ฤทธา เชิญองค์ผู้ทรงศักดิ์ ยกศักดิ์เจ้า ดลดา เชิญแม่เสด็จลงสู่แดนไกล ที่วันลูกเชิญก่อน กราบยอขอพร ว่า พนมกราบ ยออาจารย์สัน รับรู้ ว่า ชาองค์ครู ขอพรช่วย และองค์เท วา ลูกกราบไหว้ สมเหล่า ช่วงนี้นะครับน้องและเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ รับประทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวคณะสิงโตก็มาเชิญเสร็จสับจากตรงนั้นแล้วก็จะเป็นการ นะครับครอบครู ครับก็
แต่ว่าช่วงหน้านี้เป็นลูกศิษย์พิเศษ นะครับหรือว่าลูกศิษย์ที่เรียนตำรา นะครับกับอาจารย์สังคมเวชก็มีหลายๆสายด้วยกัน เมตตามหาบารมีเวททางด้านคนสังคมเนื้อดูแล้วก็อีกหลายๆสายไปขอยารักษาโรค นะครับก็มีมากมายอย่างผมและสองแขนตรงนี้ก็เป็นลูกศิษย์สายปัน คงนะคงทนนะฮะอยู่นาน ก็ไม่ได้จะไม่ไปและไอ้ที่ยืนเลยตรงนั้นน้องไปมาเข้ามา ทีมงานสองแข็ง มีอะไรให้ดูนะครับเป็นประเพณีที่ทำมาทุกๆปี นะครับเวทนะครับนะอาจารย์เวทนะครับก็จะทำเป็นเพราะว่าปีหนึ่ง ปาฏิหาริย์หรืออิทธิฤทธิ์ ให้ดูครั้งหนึ่ง ทำเฉพาะเป็นประเพณีเป็นผิดและด้วยยานแกจะเตือนครับนะทางนี้เราเดินเลี้ยวผิดเราอย่าไปเลี้ยวทางที่เป็นทางตรง
พนม เชิญครับ จากตรงนั้นแล้วก็จะเป็นการนะครับ ครอบครู เชิญครับ จากตรงนั้นแล้วก็จะเป็นการนะครับ ครอบครู